JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 1297 อูฟาคนที่สอง ดูสิ่งที่ข้าทำไปเมื่อกี้สิดาบทั้งสองเล่มนั้นเป็นกุญแจสำคัญจริงๆ เย่เซียวกล่าวว่า ข้ารู้ว่าตอนนี้ความลับอยู่ที่ไหนแต่ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไร ข้าเดาว่าดาบทั้งสองเล่มอาจมีพลังพิเศษบางอย่างที่ทำให้เจ้าได้รับวิชาแยกวิญญาณ ตอนนี้เจ้าสูญเสียดาบไปแล้วดังนั้นเจ้าจึงไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้อีกต่อไป ถ้าข้าพูดถูกพลังของดาบทั้งสองต้องเป็นแสงดาบที่แปลกประหลาด เย่เซียวกล่าวว่าเมื่อดาบทั้งสองเข้าหากันมันสร้างบางสิ่งที่เหมือนกระจกซึ่งจะจำลองผู้ใช้นอกเหนือจากนั้นเจ้าจะทำเทคนิคพิเศษบางอย่างเพื่อทำให้ภาพดูเหมือนคนจริงข้าถูกไหม หรือดาบมีพลังพิเศษอย่างอื่น ทันใดนั้นอูฟาก็หัวเราะและพูดอย่างชั่วร้ายว่าเจ้าไม่มีทางรู้ว่าดาบจะมหัศจรรย์ขนาดไหน เย่เซียวเพิกเฉยต่อเขาเพียงแต่พูดต่อข้าไม่จำเป็นต้องรู้ดาบถูกทำลายเหตุใดข้าจึงต้องสนใจเรื่องนี้คำถามคือเมื่อวิชาแยกวิญญาณของเจ้าแตกร้าวแล้ววิญญาณของเจ้าเป็นอย่างไร เย่เซียวยิ้มและพูดอย่างสุภาพว่าวิญญาณของเจ้าเสียหายหรือเปล่ามันรู้สึกอย่างไรมันดีเหรอ อูฟากัดฟันจ้องมองเย่เซียวแล้วพูดว่าข้าได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่ตอนนี้การฆ่าเจ้าไม่ใช่เรื่องยาก เจ้าได้ทำลายวิชาแยกวิญญาณของข้าอย่างแน่นอนแต่เจ้าก็ต้องจ่ายราคามหาศาลเช่นกัน เย่เสี่ยวยิ้มและพูดอย่างสุภาพว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการต่อสู้ครั้งนี้จึงจบลงมาดูกันว่าใครหมัดใหญ่กว่ากันข้าสงสัยว่านี่คือความต่อเนื่องของเรื่องราวของเจ้าหรือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของราชาเซียว จากนั้นเขาก็ตะโกนว่าวันนี้เป็นวันที่เจ้าชายผู้สูญเสียชื่อเสียงในฐานะบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกสัตว์ประหลาดที่บ้าคลั่งก็ตาย ก่อนที่เขาจะพูดจบอูฟาก็ส่งเสียงร้องยาวและกลายเป็นเมฆหมอกดำมืดช่วงเวลาต่อมามีลมแรงพัดมาปะทะคนทั้ง5คน อูฟาต้องสิ้นหวังเพราะเขาเลือกที่จะเริ่มโจมตีก่อนในขณะที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้ง5คนยกดาบขึ้นพร้อมกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อันดุเดือดครั้งต่อไป ไม่มีใครเข้าใจว่าเหตุใดอูฟาจึงทำเช่นนี้แต่พวกเขารู้ว่าต้องคว้าทุกโอกาสเพื่อเอาชนะเขา มันจะดีที่สุดถ้าพวกเขาสามารถชนะการต่อสู้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ทั้งสองฝ่ายอยู่ไม่ไกล ดังนั้นพวกเขาจะพังภายในเวลาอันสั้นอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขากำลังจะปะทะกันเย่เซียวมีความรู้สึกหวาดกลัวอยู่ในใจ มันเป็นความรู้สึกถึงวิกฤตที่กระทบเขาเมื่ออูฟารีบวิ่งไปอากาศก็บิดเบี้ยวและร่างอันมืดมิดก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า เสื้อผ้าสีดำผมสีดำดาบสีดำกรอบตาที่เข้มและลึกดวงตาที่เย็นชาและการแสดงออกที่ไร้ความปราณีบนใบหน้า มันคืออูฟาเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นการปราบปรามอย่างล้นหลามของเขาก็ตกลงไปที่บริเวณนั้น เกือบจะในเวลาเดียวกันจู่ๆเมฆหมอกก็ปรากฏขึ้นเป็นอูฟาอีกครั้งเขาอยู่ข้างหลัง5 คน อูฟา2 คนปรากฏตัวคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าขณะที่อีกคนอยู่ด้านหลัง ทั้ง5 คนต่างตกใจ เคล็ดแยกวิญญาณของเขาถูกทำลายไม่ใช่หรือ อูฟาตัวที่สองมาจากไหน เย่เซียวผิดหรือเปล่า ไม่ นี่ไม่ใช่เทคนิคแยกวิญญาณอีกต่อไป พวกเขาทั้ง5 คนล้วนเป็นปรมาจารย์ในการต่อสู้ ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นความแตกต่างอูฟาคนที่สองมีกำลังใจและไม่มีอันตรายใดๆดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังมากกว่าคนจริงๆด้วยซ้ำหากนี่คือวิชาแยกวิญญาณของเขาอูฟาทั้งสองก็ไม่มีทางแตกต่างไปจากเดิม ก่อนที่ทั้งห้าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอูฟาคนแรกก็เริ่มโจมตีด้วยรอยยิ้มอันโหดร้ายบนใบหน้าเขาฝ่าแสงดาบทั้งหมดและสะบัดดาบของเย่ซวงด้วยนิ้วเดียวเย่ซวงรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดเธอชี้ดาบขึ้นและเดินโซเซไปข้างหลัง ในเวลาเดียวกันอูฟาคนที่สองก็รีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างน่าอัศจรรย์และสะบัดดาบของเย่ฮานด้วยนิ้วเดียวเช่นกันเย่ฮานคร่ำครวญและใบหน้าของเธอก็ซีดลง หลังจากที่อูฟาคนแรกโจมตีเย่ซวงด้วยดาบของเธอเขาก็ใช้ฝ่ามือฟาดไปที่ดาบของจ้านหยุนเฟยดูเหมือนอ่อนโยนแต่ดาบกลับแตกทำให้เกิดเสียงดังกราวจ้านหยุนเฟยครางและถมเลือดออกมาเต็มปาก อูฟาคนที่สองก็ไม่ได้หยุดการโจมตีเช่นกันหลังจากโจมตีเย่ฮานเขาก็เตะเหมือนผีซึ่งตกลงไปที่ข้อมือของจูจิวเทียนพัฟแขนทั้งหมดของจูจิวเทียนระเบิดออกเป็นชิ้นๆเขาสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปพร้อมกับดาบในมือนั้น เย่เซียวไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆเลยเพราะดูเหมือนว่ามีมือที่ถือดาบของเขาลงตลอดเวลา เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วบิดข้อมืออย่างเด็ดขาดจู่ๆดาบดวงดาวก็เริ่มหมุนทำให้เขามีโอกาสที่จะโจมตีเมื่อเขากำลังจะขยับดาบที่หมุนวนก็ถูกโจมตีและเริ่มส่งเสียงหึ่งๆเขาเกือบจะสูญเสียการควบคุมและปล่อยให้ดาบปลิวไป เขารู้สึกเหมือนมีสายฟ้าฟาดลงมาตรงหน้าเขาครึ่งหนึ่งของร่างกายเขาชาเขาตกใจมากจึงรีบถอยกลับไป อูฟาคนที่สองยืนสองมืออยู่ด้านหลังพูดอย่างแผ่วเบาว่าราชาเซียวเจ้าเป็นคนที่หัวเราะเยาะวีรบุรุษทุกคนหรือเปล่าเจ้าไม่ได้พิเศษขนาดนั้น ภายในไม่กี่กระบวนท่าอูฟาก็ล้มเย่เซียวกับพวกทั้ง5 คนลงได้ เย่เซียวและหญิงสาวทั้งสองเป็นผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักร3คนแต่พวกเขาก็พ่ายแพ้เช่นกัน อูฟาคนที่สองนั้นน่ากลัวราวกับปีศาจ เย่เซียวตกใจเขาอุทานว่าเจ้ามันคือเจ้าเจ้าคืออูฟาตัวจริง เขาหันกลับไปมองอูฟาคนแรกเขาได้รับมันแล้วข้าเห็นข้าเข้าใจแล้ว ในที่สุด เจ้าเป็นผู้ชายสองคนเสมอผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดในโลกไม่เคยมีผู้ชายเพียงคนเดียว เจ้าเป็นผู้ชายสองคนที่หน้าตาเหมือนกันทุกประการ คนแรกคือตัวแทนของเจ้าหรือน้องชายของเจ้าคนที่สองคืออูฟาตัวจริงที่ดีที่สุดในโลก ขณะที่เขาพูดออกไปทุกคนก็รู้แจ้ง นั่นคือเหตุผลที่อูฟาเป็นคนลึกลับในโลกนี้อยู่เสมอ มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ที่ไหนเขาอาจจะอยู่ในเขตศักดิ์สิทธิ์พยากรณ์ในตอนเช้าแต่ก็ยังปรากฏตัวในเขตเทพใต้สวรรค์ เรื่องราวมากมายเล่าให้โลกรู้ว่าเขาลึกลับแค่ไหนบางคนถึงกับเขียนบทกวีให้เขาเพราะความลึกลับของเขา ทะเลในตอนเช้าทะเลสาบน้ำแข็งในตอนบ่ายตอนนี้ภูเขาแห่งยาทั้งหมดตอนนี้พระราชวังเมฆหมอกชายหนึ่งคนหนึ่งดาบจากใต้สู่เหนือผู้ที่รักเครื่องดื่มทั่วโลก ตอนที่ 1298 อูฟาและอูเทียน ในบทกวีมหาสมุทรหมายถึงทะเลฉางแห่งอาณาจักรชิงหยุนซึ่งอยู่ทางใต้สุดในขณะที่ทะเลสาบน้ำแข็งอยู่ทางตอนเหนือสุดของโลกสถานที่ทั้งสองแห่งอยู่ห่างออกไปมากกว่า1 ล้านไมล์แต่อูฟาก็สามารถไปถึงทั้งสองแห่งได้ภายใน1วัน นาทีแรกที่เขาถูกพบเห็นในภูเขาแห่งยาทั้งหมดแต่ในนาทีต่อมาเขาได้ยกถ้วยชาในพระราชวังเมฆหมอกแล้ว บทกวีมักพูดเกินจริงอยู่เสมอดังเช่นที่เรื่องราวเล่าขานกันในโลกแห่งการต่อสู้ ในไม่ช้าทุกคนก็มีความเห็นร่วมกันอูฟาชายผู้มีอำนาจทุกอย่างในโลก เมื่อเวลาผ่านไปมุมมองร่วมกันก็พัฒนาขึ้นผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดในโลกควรจะมีอำนาจทุกอย่าง นั่นคืออูฟา เย่เซียวไม่เคยเชื่อเรื่องราวเหล่านี้เพราะเขาเองก็เป็นหนึ่งในผู้ปลูกฝังที่ดีที่สุดในโลกเขาไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นที่กล่าวไว้ในบทกวีได้แม้ว่าเขาจะเผาผลาญพลังชีวิตเพื่อทำสิ่งนั้นก็ตาม ถ้าเขาทำไม่ได้อูฟาก็ทำไม่ได้เช่นกันเขาไม่ได้เย่อหยิ่งท้ายที่สุดพวกเขาก็อยู่ในระดับเดียวกันเขาอ่อนแอกว่าอูฟาแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตามเรื่องราวเหล่านี้หลอกคนทั้งโลกกล่าวอีกในหนึ่งเรื่องราวไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะอูฟาเป็นสองคนพวกเขาดูเหมือนกันทุกประการ ในขณะที่คนหนึ่งปรากฏตัวในสถานที่หนึ่งอีกคนก็สามารถปรากฏตัวที่อื่นได้อย่างแน่นอน มันง่าย อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เพียงแต่มีใบหน้าที่เหมือนกัน แต่ยังมีความสามารถที่โดดเด่นเหมือนกันอีกด้วย มันสมเหตุสมผลแล้วที่ผู้คนต่างก็เชื่อว่าพวกเขาเป็นคนคนเดียวกัน ตอนนี้เย่เซียวเข้าใจแล้วในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแปลกเมื่อเห็นอูฟาเขาตระหนักได้ว่าอูฟาคนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับผู้ที่ต่อสู้กับหานปิงซู เย่เซียวยังคงมีคำถามอยู่ในหัวว่าทำไมบางครั้งเขาถึงอ่อนแอแต่บางครั้งก็แข็งแกร่งขึ้นเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว มีอีกสิ่งหนึ่งที่ในที่สุดเขาก็เข้าใจ ในประวัติศาสตร์อูฟาและจงหยวนไกต่างก็กินผลไม้หยินหยางศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นอมตะ อย่างไรก็ตามมีอีกคนที่กินผลไม้นั้นเหมือนกันแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เอาละบุคคลที่สามอยู่ตรงหน้าเราแล้วทุกคนรู้ว่าเขาเป็นใคร นั่นคืออูฟาตัวปลอม อูฟาและอูฟาตัวปลอมเอาผลไม้ออกไป2 ครั้งใน1 วัน แค่นั้นแหละ เย่เซียวได้รับการรู้แจ้ง คนนั้นมาแทนที่อูฟา เย่ซวงและเย่ฮานต่างก็เข้าใจเรื่องนี้เช่นกัน พวกเธอเป็นฝาแฝดกันดังนั้นพวกเขาจึงเหมือนคนคนเดียวตั้งแต่เกิดนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่รู้สึกแปลกใจที่มีผู้ชายสองคนที่มีบทบาทเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่าประหลาดใจเล็กน้อยสำหรับพวกเขาที่จริงๆแล้วอูฟามีน้องชายฝาแฝด ตอนนี้พวกเขาได้เห็นใบหน้าของพี่น้องฝาแฝดแล้วทุกคำถามในใจก็มีคำตอบ ในที่สุดเมื่อพวกเขาเห็นความจริงพวกเขารู้สึกโกรธที่ถูกหลอกมานานหลายปี อูฟากำลังหลอกทุกคนในอาณาจักรชิงหยุน เย่เซียวหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยน้ำเสียงลึกๆ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดในโลกที่มีชื่อเสียงนั้นเป็นของปลอมเรื่องราวที่บอกเจ้าว่ามีอำนาจทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องโกหกอูฟาพี่น้องของเจ้ามีวันที่สนุกสนานมากใช่ไหม เสื้อคลุมสีดำของอูฟาวูบวาบไปในอากาศดวงตาของเขาดูมืดมนและสงบราวกับความตายเขาพูดอย่างสุภาพว่าเจ้าต้องการพูดอะไร เย่เซียวส่ายหัวตอนนี้ข้ามีคำถามมากมายที่จะถามแต่สิ่งที่ทำให้ข้าประหลาดใจมากที่สุดก็คือในเมื่อท้ายที่สุดแล้วเจ้าทั้งสองก็มีอำนาจในโลกทำไมเจ้าถึงแสร้งทำเป็นชายคนหนึ่ง อูฟาพูดอย่างสุภาพว่าข้าไม่จำเป็นต้องบอกเหตุผลของข้าให้ใครฟัง เย่เซียวพยักหน้าเปลี่ยนคำถามแล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะเจ้าไม่สามารถแบ่งปันชื่อเดียวได้ใช่ไหม ข้าชื่ออูฟาอูฟาคนที่สองที่ยืนอยู่ข้างหน้ากล่าวเมฆหมอกดำเริ่มปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ฮ่าฮ่ายังไงก็ต้องตายข้าไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันความลับบางอย่างของเราคนข้างหลังหัวเราะแล้วพูดว่าข้าชื่ออูเทียน อูฟาและอูเทียนเย่เซียวพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องนอกกฎหมาย พวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝด อูเทียนเจ้าได้รับบาดเจ็บพลังปราณสีม่วงคงจะทำร้ายเจ้าแน่แน่แค่อยู่ห่างๆและพักผ่อนบ้างให้ข้าพาพวกเขาทั้ง5คนไปฆ่าพวกเขาทีละคนต่อหน้าเจ้าข้าหวังว่ามันจะช่วยบรรเทาความโกรธของเจ้าได้อูฟาฟังดูสงบและมั่นใจ เขาพูดเหมือนกับว่าเขาได้ตัดสินใจชะตากรรมของเย่เซียวและอีก4คนแล้ว ยอดเยี่ยม อูเทียนพยักหน้ามองเย่เซียวอย่างเย็นชาด้วยเจตนาฆ่าในดวงตา เย่เซียวมาต่อสู้กันเถอะอูฟาดูเฉยเมยและยังรู้สึกเบื่อหน่ายเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจการต่อสู้ครั้งนี้โดยสิ้นเชิงราวกับว่าเย่เซียวไม่ได้เทียบกับเขา ดูเหมือนเขาจะใจร้อนจนต้องต่อสู้กับการต่อสู้ที่เขาไม่สนใจมันให้ความรู้สึกเหมือนไดโนเสาร์ต่อสู้กับมด5ตัว แม้ว่าพวกมันจะเป็นมดที่แข็งแกร่ง5ตัวแต่ไดโนเสาร์ก็ไม่ได้สนใจ เขาเพิกเฉยต่อพวกเขาโดยสิ้นเชิง รอเดี๋ยวเย่ซงหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าอูฟาเห็นได้ชัดว่าเราอยู่ในสองด้านที่แตกต่างกันข้าจะไม่เสียเวลาพูดคำพูดที่ไร้ประโยชน์ออกไปอย่างไรก็ตามเราได้รับบาดเจ็บจากสู้ครั้งก่อนหากเจ้ายังคงเป็นคนมีเกียรติให้เวลาเราฟื้นฟูบ้าง มันฟังดูยุติธรรมเมื่อพิจารณาว่าอูฟาทรงพลังเพียงใดในโลกแห่งการต่อสู้เย่เซียวทั้ง5คนเป็นคนรุ่นใหม่พวกเขาเอาชนะอูเทียนได้ซึ่งควรได้รับการเคารพอูฟามีสิทธิ์ทั้งหมดในการปกป้องพี่ชายของเขาแต่ก็ไม่สมควรที่จะโจมตีคนทั้ง5ต่อไปอย่างน้อยก็ไม่ใช่ในเร็วๆนี้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามแต่พวกเขาก็เป็นผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าในอาณาจักรทั้งสองฝ่ายควรแสดงความเคารพซึ่งกันและกันอย่างเพียงพอแม้ว่าการต่อสู้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตาม อูฟาดูสงบและพูดอย่างสุภาพก็ไม่เป็นไรเจ้ามีเวลา15นาทีเจ้าต้องการเวลามากขึ้นในการเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพของโลกที่มีชีวิตข้าสามารถเข้าใจ จากนั้นเขาก็ค่อยๆบินไปข้างหลังประมาณ300เมตรด้วยมือทั้งสองข้างด้านหลัง เย่เซียวสูดลมหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงระเบิดในหัวของเขาดูเหมือนคลื่นพลังงานมหาศาลจะปกคลุมทั่วทั้งนภา จิตใจทางจิตวิญญาณของอูฟากระจายออกไปทันทีและครอบคลุมดินแดนภายใน 3,000 ไมล์รู้สึกเหมือนว่าเขาสามารถไปถึงทุกที่ที่เขาต้องการได้ตรวจพบทุกความเคลื่อนไหวภายในบริเวณนี้ แม้ว่าเย่เซียวต้องการพูดคุยพวกเขาก็ไม่หนีจากจิตใจทางจิตวิญญาณของอูฟา กล่าวอีกในหนึ่งอูฟาได้โจมตีจิตใจทางจิตวิญญาณของเขาแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอันตรายใดๆจริงๆแต่จิตใจทางจิตวิญญาณของเขาก็ถูกกำหนดไว้แล้วนั่นแย่ยิ่งกว่าการต่อสู้ทางกายภาพ ใบหน้าสวยของเย่ฮันเปลี่ยนเป็นสีหน้าแสงดีเพราะความโกรธและเธออุทานว่าอูฟาเจ้าช่างน่ารังเกียจจริงๆ ตอนที่ 1299 แผนกำหนด อูฟายังคงเฉยเมยเขาพูดอย่างสุภาพว่าแค่15นาทีเท่านั้นเจ้ากำลังเสียเวลาพูดคุย นี่คือ15นาทีที่เจ้าสัญญากับเราใช่ไหมเย่ซวงตะโกนใส่เขาเจ้าเอาจิตใจจิตวิญญาณของเจ้าออกไปและปกคลุมพวกเราไว้มันไม่ได้เริ่มการต่อสู้แล้วเหรออูฟาเจ้าได้รับชื่อเสียงจากการเล่นกลที่ไร้เกียรติเช่นนี้เหรอ อูฟาไม่สนใจเลยแต่พูดซ้ำอย่างสุภาพว่าข้าให้เวลาเจ้า15นาทีไม่มีอีกแล้วเหลือเวลาอีกไม่นานนะสาวๆเจ้ามีอิสระที่จะใช้มันให้หมดเพื่อตะโกนใส่ข้าข้าไม่สนใจเจ้าเป็นกลุ่มคนที่กำลังจะตายในที่สุดข้าอยากรู้อยากเห็นเจ้าจะเสียใจไหมที่ไม่ได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตอย่างเหมาะสมแต่เสียเวลาไปกับการพูดคุยที่ไร้ประโยชน์ เย่ซวงและเย่ฮานต่างโกรธแค้นกันทั้งคู่พวกเขาหวังว่าพวกเขาจะรีบวิ่งไปบิดคอของชายหน้าด้านคนนั้นออก เย่ซวง เย่ฮานเย่เซียวหยุดพวกเขาทั้งสองคนและโบกมือให้ทุกคนมารวมตัวกัน จากนั้นจึงมอบขวดหยกให้กับอีก4คน จิตใจทางจิตวิญญาณของอูฟาจ้องมองพวกเขาและตระหนักว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ผลไม้หยินหยางศักดิ์สิทธิ์ เย่เซียวจะไม่เอาผลไม้ออกมาเพราะเขารู้ว่าอูฟาและอูเทียนมาที่นี่เพื่อผลไม้จริงๆถ้าเขาหยิบผลไม้ออกมาพี่น้องฝาแฝดก็จะแย่งผลไม้ก่อนที่จะกินผลไม้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดคือหลังจากกินผลไม้แล้วทุกคนต้องใช้เวลาในการย่อยมันหากพวกเขากำลังต่อสู้กับผู้ฝึกฝนธรรมดาบางคนมันอาจจะไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามการที่จะใช้เวลาย่อยผลไม้ในการต่อสู้กับอูฟาและอูเทียนคือการฆ่าตัวตาย ก่อนที่พวกเขาจะดูดซับพลังงานเสร็จสองพี่น้องคงจะฆ่าพวกเขาไปแล้ว อย่างไรก็ตามการให้ผลไม้แก่อีก4คนเป็นเพียงการบังคับให้อูฟาโจมตีและฆ่าพวกเขาก่อนหน้านี้ เย่เซียวหยิบเฉพาะยาลูกกรเม็ดขั้นสูงที่แตกต่างกันออกมาเท่านั้น อูฟาสังเกตเห็นว่ายาลูกกรอันล้ำค่านั้นมีค่ามากจนเขาไม่สามารถรวบรวมยาลูกกรอันล้ำค่าจำนวนดังกล่าวได้ตลอดชีวิตของเขาอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องการเพียงผลไม้หยินหยางศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นบางทียาลูกกรอาจปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขาได้เล็กน้อยแต่ก็ไม่มากอย่างแน่นอน สำหรับการให้เวลาเย่เซียวในการวางแผนหรืออะไรบางอย่างพี่น้องฝาแฝดก็ไม่สนใจ พวกเขามั่นใจว่าพวกเขาทั้ง5คนไม่มีทางคิดสิ่งใดที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้ในความเป็นจริงแม้แต่ส่วนปิงและสู้ตานหรูก็ไม่สามารถช่วยชีวิตทั้ง5คนได้ โดยรวมแล้วในสายตาของอูฟาทั้ง5คนเป็นคนตายไปแล้วไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตามไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์การดิ้นรนไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจที่มีอำนาจเหนือกว่าโดยสมบูรณ์ ความมั่นใจเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่น้องฝาแฝดจึงใจกว้างมาก เมื่ออูฟาสัญญา15นาทีเพื่อให้ทั้ง5คนได้พักผ่อน เขาหวังว่าเย่เซียวจะนำผลไม้ออกไปให้อีก4คนถ้าเขาทำอูฟาจะรีบวิ่งไปเอาผลไม้ออกไปแม้ว่า1หรือ2คนใน4คนจะกินผลไม้นั้นอูฟาก็ไม่สนใจ เมื่อมีคนกินผลไม้เขาหรือเธอจะได้รับการปกป้องด้วยพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งซึ่งหมายความว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะทำร้ายผู้ที่กำลังย่อยผลไม้อย่างไรก็ตามอูฟาและอูเทียนไม่ใช่คนธรรมดา เมื่ออูฟาสังเกตเห็นเย่เซียวหยิบเพียงยาลูกกรระดับสูงออกมาเขาก็ผิดหวัง เย่เซียวมอบขวดหยกให้กับเย่ซวงและเย่ฮานคนละขวดโดยพูดคุยกับพวกเขาในใจว่ายาลูกกรนั้นแตกต่างกันเจ้าสองคนต่างก็มียาลูกกร10 เม็ดซึ่งจะให้การฝึกฝน100 ปีกลืนพวกเขาตอนนี้การปรับปรุงใดๆสามารถช่วยได้ หญิงสาวทั้งสองรู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องแสดงความขอบคุณ ดังนั้นพวกเขาจึงหยิบขวดขึ้นมาและเทยาลูกกรเข้าปากทันที เย่เซียวมอบขวด2 ขวดให้จ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนและพูดคุยกันในใจว่าพี่น้องเจ้าทั้งสองมีประโยชน์อย่างจำกัดในการต่อสู้เช่นนี้ข้าไม่คิดว่าการปรับปรุงการเพาะปลูกคือสิ่งที่เจ้าต้องการเจ้าควรรักษาตัวเองให้รอดก่อนยาลูกกรที่นี่ให้พลังงานแก่เจ้าในการฟื้นตัวเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีครั้งก่อนรับรองว่ารอด ศิษย์พี่สองคนรู้ว่าเย่เซียวพูดถูกพวกเขารู้ว่าควรอยู่อย่างปลอดภัยก่อนในกรณีที่พวกเขากลายเป็นภาระของเย่เซียว ดังนั้นพวกเขาจึงหยิบขวดและกลืนเม็ดยาทันที หลังจากช่วยหานปิงซูกลับมาจากความตายเมื่อวันก่อนเย่เซียวมีทักษะในการช่วยชีวิตและฟื้นฟูพลังงานมากขึ้นจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนได้รับความเสียหายพอๆกับหานปิงซูหลังจากรับยาลูกกรแล้วศิษย์ทั้งสองพี่น้องก็หายเป็นปกติ 80% อาจเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสร้างอันตรายให้กับอูฟาได้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็จะไม่กลายเป็นภาระอีกต่อไป จำไว้เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น เย่เซียวลดเสียงลงนี่แหละ อูฟาแข็งแกร่งกว่าอูเทียนมากเมื่อเราต่อสู้กับอูเทียนเราได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แต่โชคดีที่ทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหายอูฟานั้นน่ากลัวกว่ามากนี่คงเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากเราต้องไม่เคลื่อนไหวอย่างหุนหันพลันแล่น อูเทียนได้รับบาดเจ็บและพวกเขาบอกว่าเขาจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้อย่างไรก็ตามเราควรตื่นตัวภัยคุกคามจากอูเทียนไม่น้อยไปกว่าอูฟาเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาควรจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างมากในช่วง15 นาทีนี้เราไม่สามารถแน่ใจได้ว่าอูเทียนจะไม่ทำอะไรเลย เราอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากเขาพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นผู้ชายที่น่าอับอาย อีก4 คนพยักหน้า สิ่งที่เราต้องการคือการมีชีวิตรอดเราหนีหากทำได้ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดเรารอดเราชนะเย่เซียวพูดในใจว่าทำตามคำแนะนำของข้าทำทุกอย่างตามคำสั่งของข้าหากลังเลใจอาจทำให้พวกเราตายกันหมด เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเราก็รีบวิ่งไปพร้อมๆกันเพื่อโจมตีอูฟาในเวลาเดียวกัน เมื่อข้าบอกว่าข้าพี่จ้าและพี่จูเจ้าสองคนต้องจากไปและวิ่งหนีให้เร็วที่สุดอย่าลังเล อะไรเมื่อเจ้าบอกว่าข้าพวกเราก็หันหลังหนีจ้านหยุนเฟยส่ายหัวนี่มันแผนอะไรกันจะมีประโยชน์อะไรแม้ว่าเราสองคนจะรอดมาได้ไม่ได้อย่างแน่นอน ตอนที่ 1300 ไปกันเลย ไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะเริ่มข้อพิพาทพี่ๆจำไว้นะเพียงทำตามคำแนะนำของข้าแล้วเราทุกคนก็จะรอดเย่เซียวดูค่อนข้างจริงจังถ้าเจ้าสองคนลังเลที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของข้าและพวกเราที่เหลือจะต้องช่วยเหลือเจ้านั่นจะทำลายแผนทั้งหมดและทำให้พวกเราทุกคนถูกฆ่า จ้านหยุนเฟยตกตะลึงและจ้องมองไปที่ เย่เซียว พี่น้องนี่เป็นแผนบอกเลยว่าใช่แล้วมันต้องดีแน่ๆเมื่อข้าบอกว่าข้าเจ้าควรหนีไปแทน เมื่อเจ้าถอยศัตรูจะประหลาดใจนั่นจะทำให้เรามีโอกาสที่ดีแต่เจ้าสองคนที่เข้าร่วมการต่อสู้จะไม่ทำมันจะคาดเดาไม่ได้ เจ้าสองคนได้แสดงหัวใจของเจ้าต่อข้าด้วยการโจมตีแบบเสียสละเมื่อกี้นี้เมื่อเจ้าตกอยู่ในอันตรายลองจินตนาการดูว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตายได้หรือไม่ ภราดรภาพเป็นสิ่งที่เราไม่ได้พูดออกมาข้ารู้ว่าเจ้าสามารถตายเพื่อข้าได้ข้าก็สามารถตายเพื่อเจ้าได้เช่นกันพี่จ้านจำไว้นะเราต้องรอดไปด้วยกันไม่เช่นนั้นเราทุกคนจะตายกันหมด ใบหน้าของจ้านหยุนเฟยเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาตื่นเต้นมากลำคอของเขาขยับและพูดว่าข้าเข้าใจแล้วเราจะไปตามที่เจ้าสั่งข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ทำอะไรที่ประมาท ดีเย่เซียวกล่าวว่าเมื่อข้าพูดว่าข้าพี่จ้านและพี่จูก็หนีไปให้เร็วที่สุดอูเทียนจะพยายามหยุดเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อเขาเข้าใกล้เย่ซวงและเย่ฮานควรออกจากข้างข้าและไปหยุดอูเทียน ตกลงหญิงสาวทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน เมื่อข้าบอกให้ไปเธอก็ต้องออกไปด้วยอย่าลังเลรีบหนีไปให้เร็วที่สุดเย่เซียวดูตื่นเต้น เราก็ไปเหมือนกันเหรอเย่ซวงและเย่ฮานต่างก็ประหลาดใจ อะไรเจ้าจะไม่ฟังข้าเหรอเจ้ากำลังถามข้าเหรอเย่เซียวดูเคร่งขรึม ผู้หญิงสองคนรู้สึกผิดและก้มหน้าบูดบึ้งเราจะไป ดีวางแผนไว้ หลังจากนั้นเย่เซียวได้พูดคุยกับเย่ซวงและเย่ฮานผ่านการเชื่อมต่อทางจิตใจหลังจากที่เจ้าออกไปจากที่นี่แล้วให้ไปที่ภูเขาของนิกายแสงตะวันศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้บอกศิษย์พี่ทั้งสองของเขา ริมฝีปากของสาวๆบิดเบี้ยวและพวกเขาก็มองไปที่เย่เซียวแล้วเจ้าล่ะพี่ชาย ตราบใดที่เจ้าทุกคนปลอดภัยข้าจะหลบหนีได้ง่ายขึ้นมากแม้แต่อูฟาและอูเทียนก็ไม่สามารถหยุดข้าได้ราชาเซียวตราบใดที่ข้าต้องการไป เย่เซียวยิ้มอะไรนะเจ้าไม่คิดว่าข้าทำได้ไหม อีกสี่คนยิ้มแต่แล้วกลับดูเคร่งขรึมอีกครั้งพวกเขารู้ว่าเย่เซียวมีความสามารถแต่การต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนจะแตกต่างออกไปมาก เย่เซียวจะต้องเผชิญหน้ากับอูฟาและอูเทียนเพียงลำพังซึ่งหมายความว่าเขาต้องต่อสู้กับชายสองคนที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่มีใครในอาณาจักรชิงหยุนสามารถกำจัดการโจมตีของพี่น้องฝาแฝดได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าราชาเซียวจะน่าทึ่งแค่ไหนแต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชีวิตรอดจากการโจมตีร่วมกันของพี่น้องฝาแฝด พวกเขาทั้งสี่คนไม่มั่นใจในเรื่องนี้เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเย่เซียวมีพลังอะไร ในความเป็นจริงเย่เซียวได้ถามเอ้อหัวเกี่ยวกับการปล่อยให้สัตว์วิญญาณเข้าร่วมการต่อสู้และช่วยเขาอีกครั้งหากสัตว์ร้ายออกมาต่อสู้กับการต่อสู้ได้ก็มีโอกาสที่ดีที่จะฆ่าอูฟาและอูเทียน อย่างไรก็ตามเอ้อหัวยังคงส่ายหัวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ไม่ใช่ว่าเอ้อหัวไม่ต้องการให้ยาลูกแก่สัตว์ร้ายแต่สัตว์ในภูเขาแห่งยาทั้งปวงมีลักษณะเฉพาะเกินไปเพราะพวกเขาเคยช่วยเขามาแล้วครั้งหนึ่งพวกเขาจะไม่ออกมาอีกก่อนที่เย่เซียวจะพิชิตระดับที่สูงกว่า ไม่ว่าเอ้อหัวจะพูดอะไรไม่ว่าสัญญาไว้อย่างไรสัตว์ร้ายก็ไม่มา เย่เซียวถอนหายใจเมื่อเขารู้คำตอบ เป็นโอกาสที่ดีที่จะฆ่าอูฟา เป็นการดีกว่าเสมอที่จะไม่พึ่งพากองกำลังภายนอกเขาควรจะพึ่งตัวเอง เขาตัดสินใจที่จะมุ่งความสนใจไปที่การพิชิตภูเขายาทั้งหมดหลังจากที่พวกเขารอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ เมื่อเขาพิชิตภูเขาได้อย่างทั่วถึงสัตว์วิญญาณก็กลายเป็นพลังส่วนตัวของเขาซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้พึ่งพาพลังภายนอกอีกต่อไป มันฟังดูสมเหตุสมผลนะ อูฟาพูดอย่างสุภาพว่าเจ้าคุยเสร็จแล้วเหรอดูนี่เป็นสถานที่ที่ดีไม่ใช่ที่ที่ดีที่สุดแต่เหมาะสมสำหรับสุสาน เย่เซียวหัวเราะเราไม่จำเป็นต้องพูดคุยเพื่อจัดการกับสิ่งมีชีวิตที่สกปรกข้าแค่พักผ่อนส่วนเรื่องหลุมศพนั้นทำไมเจ้าไม่เก็บมันไว้คนเดียวเพราะเจ้าชอบมัน อูฟาดูไม่แยแสข้าสงสัยว่าเจ้าจะยังหัวเราะได้ในภายหลังหรือไม่เย่เซียวเจ้าสามารถหัวเราะเยาะวีรบุรุษทุกคนในโลกได้แต่จะเป็นอย่างไรล่ะ แล้วไงล่ะข้าจะแสดงให้เจ้าดูตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าราชาเซียวหัวเราะเยาะวีรบุรุษทุกคนอย่างไรเย่เซียวตะโกนยาวและดาบดวงดาวก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเขาการเคลื่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์ทั้ง9ของราชาเซียวนั้นดำเนินการอย่างรวดเร็วราวกับกระแสน้ำที่พุ่งไปข้างงอหน้า ก้าวเสียงหัวเราะเป็นหนึ่งเดียวข้าจะหัวเราะให้กับจักรวาลและจบโลกด้วยเสียงหัวเราะ เย่ซวงและเย่ฮานคนหนึ่งอยู่ทางขวาและอีกคนหนึ่งอยู่ทางซ้ายทำให้ลำแสงดาบที่จ้องมองสองสายกวาดไปข้างหน้าจ้านหยุนเฟยและจูจิวเทียนต่างชักดาบออกมาและผลักดันพลังวิญญาณของพวกเขาไปสู่ระดับสูงสุดเมื่อพวกเขากำลังจะรีบไปข้างหน้าพวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนของเย่เซียวอย่างกระทันหัน ข้า อีกสี่คนถึงกับอึ้ง เย่เซียวบอกพวกเขาว่าเขาจะพูดแต่ควรจะเป็นหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเย่เซียวจึงตะโกนเร็วขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามเย่เซียวบอกพวกเขาว่าอย่าลังเลหลายครั้งพวกเขาต้องหนีไปเมื่อเขาพูดคำนี้ อันที่จริงเขาไม่เคยพูดว่าเมื่อใดเขาจะตะโกนคำนั้น ดังนั้นแม้จะสับสนแต่ก็ต้องปฏิบัติตามแผนพลังวิญญาณถูกเทลงในดาบ ดังนั้นพวกเขาจึงใช้แสงดาบผลักพวกเขาไปรอบๆและมุ่งหน้าไปข้างหลังทันใดนั้นแสงดาบทั้งสองก็ยิงออกมาและทั้งสองก็ไปไกลแล้ว ศิษย์พี่ทั้งสองคนอ่อนแอกว่าคนอื่นๆมากอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงเป็นผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนระดับ9ขณะที่พวกเขาใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อเร่งความเร็วและเนื่องจากพวกเขาหันกลับมาอย่างกระทันหันอูฟาและอูเทียนต่างก็ตกตะลึง ไอ้สารเลวตอนนี้พวกเขากำลังหนีไปแล้วเหรอ อูเทียนเริ่มตะโกนอย่างไม่เหมาะสมและรีบเคลื่อนตัวไปไล่ล่าชายทั้งสองที่หลบหนีเขาดูโกรธมาก เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ